จากระยะที่ผมส่องเลยนะครับนี่ ยอดมะพร้าวนะครับประมาณ150เมตรเลยนะครับไกลมากๆครับ ของค่าย Discovery นะครับนี่เส้นเล็งคมชัดใสมากๆนะครับพี่ นี่เลย มีไฟในเส้นเล็งนะครับมีไฟเส้นเล็งนะครับสีเขียวสีแดงนะครับไว้ตอนกลางคืนนะครับ นี่เลยครับผม นู้นเลยนะครับ ยอดมะพร้าวนู่นเลยนะครับนี่ ที่ผมส่อง ไกลมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกล้องกันเลยครับผม
สวัสดีครับร้านอินสุวรรณกรุ๊ปนะครับวันนี้เราจะมารีวิวกล้องตัวไหนรุ่นอะไร เดี๋ยวตามไปดูกันต่อได้เลยครับ
สวัสดีครับร้านอินสุวรรณกรุ๊ปนะครับวันนี้จะมารีวิวกล้อง Discovery นะครับนี่รุ่นนี้เลย รุ่น VTR 3-9x40 นะครับ IRAC นะครับเป็นเส้นเล็งมีไฟสีเขียวสีแดงนะครับ เรามาดูตัวกล้องกันเลยนะครับพี่ นี่ตัวกล้องก็จะประมาณนี้ครับ ไม่ยาวมากครับพี่ประมาณ9นิ้วประมาณ9นิ้วครับ นี่ตัวกล้องมีฝาปิดข้างหลังให้นะครับแล้วก็ฝากระดกข้างหน้านะครับ ตรงท้ายสโคปก็จะมีปรับตาหลังนะครับเป็นสำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวนะครับ รุ่นนี้ปรับหลาได้9ถึง3ถึง9เท่านะครับ นี่ มีแง่งปรับให้3ถึง9เท่านะครับซูมไกลมากๆครับพี่ ซูมได้5ถึง150เมตรเลยนะครับปุ่มตรงนี้ก็จะปุ่ม ไฟในเส้นเล็งนะครับมีไฟในเส้นเล็งนี่เดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูครับ นี่ เป็นไฟสีเขียวสีแดงนะครับ ไฟสีเขียวสีแดง นี่ มีไฟเส้นเล็งสีเขียวสีแดงนะครับแล้วก็เป็นเส้นเล็งธรรมดาสีดำนะครับ คอท่อตัวนี้ก็ประมาณ25มิลนะครับคอท่อ25มิลเป็นรุ่นปรับในนะครับ เป็นรุ่นปรับในมีฝาครอบให้นะครับเปิดฝาแล้วก็ปรับเส้นเล็งขึ้นลงซ้ายขวาได้เลยครับผม ตัวนี้หน้าเลนส์จะอยู่ที่40มิลนะครับนี่40มิล กระจกใสมากๆครับตัวนี้ มีของแถมฝากระดกให้นะครับข้างหน้าแล้วก็ฝาครอบข้างหลังฝาปิดข้างหลังนะครับ นี่ฝาปิดข้างหลังแท้มีใบเซอร์รับประกันนะครับ จาก Discovery เลยนะครับผมนี่สเปค คู่มือนะครับ คู่มือแล้วก็ของแถมนะครับ ก็จะมีขาจับกล้องนะครับ นี่ขาจับกล้อง25 มิล มีขาตันขามองลอดศูนย์นะครับ เลือกได้นะครับ มีราง 11 มิล 20 มิล เลือกได้นะครับ มีหกเหลี่ยมไขไปให้ แล้วก็ระดับน้ำตั้งกล้องนะครับ ผ้าเช็ดเลนส์นะครับ แล้วก็ไฟฉายคาดหัวนะครับ ตัวนี้สว่างมาก มีไฟ2ระดับนะครับ มีข้างบนข้างล่างนะครับ มีไฟ2ระดับพร้อมสายรัดคาดหัวนะครับ แล้วก็สาย USB ชาร์จในตัวได้เลยนะครับพี่ ชาร์จในตัวได้เลย ประหยัดไฟ ไฟแรงมากๆครับพี่ หากใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะติดช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะครับ สอบถามกันมาได้นะครับ ราคา 1,690 นะครับ โอนส่งฟรีปลายทางเพิ่ม 100 นะครับผม ฝากติดตามร้านอินสุวรรณกรุ๊ปไว้ด้วยนะครับ